โอ้ เอฟ ซี เอ้ยอาการหนักของขั้นหนักมากบอได้ปอกอย่างนั้นลูกบอได้อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นแอนแอนปนัดบอกอ่ะ โอ้ยเออปอกมันออกอย่างนั้นเออเข้าใจไหมลุงลุงมาจัดการแอนแอนหน่อยสิ โอ้ย เข้าใจไหม
ปอกปอกจะถึงไหนอ่ะ
เนี่ยปอกที่ปนัดปอกให้ดูพอแล้วแค่นี้เองเอาแต่โคนมันดูที่มันเอาออกมันปาดยังกับมะม่วงเลยลุงเนี่ย ห่วยเนี่ยแค่ลอกกันเนี่ยออกเนี่ย ให้แข็งแข็งมันหมดไปแค่เนี้ยลุงมันปอกปื๊ดปื๊ดยังกับมะม่วงเลย เนี่ยแค่เนี้ย
โอเคแค่นี้
เออ อ่ะลองดูดิอ่ะ มันปอกปื๊ดปื๊ดนี่ลุงดูมันมันรูดเลยจะเป็นแหลมแหลมเลยอืม
อืม
เจ๋งมาก เนี่ยอยู่เฉยจะแกงส้มให้กินรู้ไปเก็บดอกแคมา อืม นี่แกงส้มใต้ใส่ปลากระบอกอืมเคยกินไหมแอนแอน ฮะ
ไม่หนูไม่รู้ว่าหนูเคยกินหรือเปล่า
หนูหนูไม่รู้หนูเคยกินหรือเปล่า อืม นี่หนูไม่รู้ อืม แล้วก็ปรุง อืมเสด็จแถลวแห้ว เอฟ ซี ดูเสร็จกันไหมนี่วันนี้เราจะกินแกงส้มใต้ปลากระบอกกันเด้อพี่ๆเด้อ นี่ เรากำลัง เราต้องรอให้มันเดือดเลยนะแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปนะใส่เนื้อปลากระบอกลงไป นะให้ลุงไปเก็บ นี่แกงส้มใต้เด้อซีเด้อ น้ำพริกแกงส้มนี่พี่นัททำเองนะ รับรองแซ่บ นี่แล้วก็ใส่ให้มันได้สามรสอ่ะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะหลังจากนี้ระหว่างที่เรารอ นะเราเราใส่ผักที่หลังนะ เราต้องต้องเคี่ยวน้ำ แกงส้มอ่ะนะให้มันได้ที่ให้มันนัวก่อนนะเราถึงค่อยใส่ผักลงไปนะให้น้ำปลามันออก เราจะไปทอดปลากระบอกใส่กับเอ่อกระเทียมดูกันเด้อพี่พี่เด้อแล้วมันเรียกอะไรแน่เอ้ย มันคือเรียกตะหลิวอาจารย์ให้ปนัดไปนึงด้วยเขาไปเก็บเขาไป เขาไปเก็บดอกแครมานะตอนนี้ก่อนที่เราจะมาทอดปลากระบอกเราต้อง เจียวกระเทียม นะ อ่ะ แล้วรอแกงส้มเราก็ต้องแอนแอน
อะไร
ช้อนชิม ลองดูที่แกงส้มนี่ เอาจาน เอาจานไงแอนแอนเอาจานให้ปนัดไง เดี๋ยวเราจะดูหน้าแอนแอนว่าถ้ากินแกงส้มพี่นัทแล้วจะเป็นไง ครั้งแรกใช่ไหมที่เคยแกงกินแกงส้มใต้เนี่ย ลองดูสิ มันจะเป็นไง เป่า โอ้ยหาละรวย เป็นไง
อืมเผ็ด
เฮ้อเผ็ด ใช่ แกงส้มใต้มันต้องเผ็ด ถ้าไม่เผ็ด ไม่ใช่แกงส้มใต้ ไปเก็บดอกแครมาแล้วใช่ไหม นี่ เราก็ต้องปล่อยให้น้ำมัน นี่ เราจะทอดก่อนทอดปลากระบอก เราต้องเจียวกระเทียม เพื่อเอากระเทียมขึ้นมาราดปลากระบอก อืมถ้าไม่เผ็ดนะ จะไม่ใช่แกงส้มใต้อันนี้อืมอืมใช่ไหม เพราะทางนี้เขาไม่ทำกันใช่ไหม แต่ในเมืองมีขายนะแอนแอน แอนเคยไปกินไหมอืมเอาช้อนขึ้นมาก่อนเด้อ นี่เจียวกระเทียมเสร็จแล้วเราเอามันขึ้นมา ขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จะใส่ จะให้แอนแอนทอดปลาก็กลัวแอนแอนวิ่งหนี นี่ใส่ปลาลงไป อืมกินกับแกงส้มใต้ ทอดไข่กินก็อร่อยนะแอนแอนจะบอกให้ อืม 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 ระหว่างรอ เราก็หันมาดูหม้อ รอปลาสุก นี่หันมาดูแกงส้มเราสิ โอ้ย มันมัวแท้ป่ะ ฮะ นี่ แอนแอนเอาหน่อไม้มาใส่ เอาหน่อไม้มาใส่ นู่นไง เราไม่ต้องทำให้มันเยอะ ให้พอกิน แล้วเราอย่าเพิ่งไปเติมน้ำมะขาม เพราะเราต้องใส่หน่อไม้ส้มลงไป ถ้าเป็นไปซื้อในแมคโครหน่อไม้มันจะใหญ่กว่านี้นะแอนแอน อืม แล้วเราต้มไปสักพักค่อยใส่ผักอย่างอื่นลงไป อืม นะ อืม เราใส่ลงไป ผักกาดขาวล้างหรือยัง อืม ให้นี้เสร็จก่อน นี่เราก็มาดูปลาเรา นี่ ระหว่างรอทอดปลา เราต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้ว หน่อไม้นะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สิ่งนี้ลงไปที่เราเก็บมา แล้วดอกแครใส่ทีหลัง อืม เราจะใส่ผักหลากหลาย แล้วแต่คนชอบนะว่าจะใส่ผักอะไรบ้าง นี่ อันนี้พี่นัทก็มีใส่แกงหน่อไม้ ใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ผักกาดขาว นี่ ลงไป อืม นี่มาต้ม ถ้าค้างคืนยิ่งอร่อยแกงส้ม นะผักกาดขาว นี่ นี่ นี่ใส่ผักกาดขาว ให้มันสลดน้ำแล้วเราก็ตามด้วย ดอกแคหลังบ้านเรานะพี่ นี่ ตามด้วยดอกแค ให้นางเดือดหน่อยนะ เราใส่ดอกแคลงไปนะเราไม่ต้องเปิดไฟแรงๆ ให้นางเปิดไปเรื่อยๆนี่ดอกแคที่ไปเก็บมาที่บ้านเรา ใส่ลงไป อืมใครมีใครชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปได้นะพี่ๆไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามพี่นัทก็ได้เนี่ยแหละคือแกงส้มใต้ นะ ปลาเนี่ยปลากระบอกเนี่ยถ้าทอดขมิ้นเนี่ยจะอร่อยแต่เราไม่มีขมิ้นเราก็เลยทอดแบบ คลุกกระเทียมนะ นี่เราก็ต้มไปสักพักให้น้ำผักมันออก เสร็จแล้ว แกงส้มใต้ปลากระบอก <coughs> ใกล้เสร็จแล้วปลาแอนแอนปานาใส่ผักแล้วลองมาชิมอีกรอบไหม เอ้ยไอ้ลุงใส่ถั่วฝักยาวไหม นี่ แกงส้มใต้ดอกแคบ้านเรา นะผักกาดขาวตลาด นี่กำลังเดือด เราจะกินข้าวกัน นี่เสร็จแล้วปลากระบอก ทอดกระเทียม กะแกงส้มเด้อพี่ๆวันนี้เรามีกับข้าวสองอย่าง แอนแอน เอาจานมาแบ่งปลาไป จะกินข้าวหรือยัง โอเคยังไม่หิวเลยโอเค เดี๋ยวไว้กินเที่ยงเที่ยงแล้วกันป้านัทต้องกินข้าวเช้า นี่เราก็ต้มไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง อาหารเช้าเราก็ได้แล้วนะพี่แกงส้มปลากระบอก
กลัวมันมี
เห็นไหมถ้าเรามีหัวไชเท้านะ มันจะอร่อย แอนแอน รู้ไหมว่าในนี้มีอะไรบ้างผักเนี่ย มีอะไรมั่ง ฮะ เอาเมื่อกี้บอกรู้ ฮะอ่ะลองมาชิมใหม่ที่ใส่ผักแล้วแอนแอนมันโคตรเกลียดผักเลย
ไม่เอาหนูไม่ชอบ
เอาไหนลองดูลองดู
ไม่เอา
ไหนลองดูเอา
ไม่เอา
ลองดู อืมลองดู เออ
หนูจะเที่ยว
หนูจะชิว <laughs> หนูจะชิว ลองดูมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น อืม กินกับข้าวดูหน้า <laughs> ดูหน้า
ไม่ไม่ได้มันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไปกินข้าวกัน